ຄົນ โอ้ สุดยอด. แต่ตอนนี้บ่าวแจ๊บอยากให้ชวนบ่าวโบ้ลองไปขึ้นเบิ่งอันตรงนั้น
ขึ้นเบิ่งหยังบ่าวแจ๊บ?
ขึ้นเบิ่ง เขาเอิ้นหยังหั่น?
สกายวอล์กเด้
สกายวอล์กบ่?
สิทันอยู่บ่น้อมื้อนี้ ก่อนสิไปนี่พาพี่น้องมาเบิ่งแล้ว บ่าวแจ๊บ เจ้าตะลึงบ่นี่?
ตะลึง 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 บ่าวโบ้ โอ้ เพิ่นเฮ็ด
นี่งามและก็สะอาดเด้ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เบิ่งเอาเด้อ นี่ต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้นี่นะ บ่ธรรมดาเนี่ย ธรรมดาซะเมื่อเหิงซะเมื่อใดนะครับ นี่แหละคือความเอาใจใส่เนี่ยของผู้บริหารเนี่ย สิ่งที่บ่าวโบ้เกริ่นไปก่อนหน้าเนี่ย ผู้บริหารแตกต่างกัน ผลงานย่อมแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว มาพบพ้อปราชญ์ผู้หนึ่งอีกแล้ว สำบายดี โอ้ ถามความรู้สึกในใจเนี่ย ต่างจังหวัดเด้นี่
ต่างจังหวัด แต่ก่อนบ่าวต้นก็คิดว่าจังหวัดกาญจนบุรี
สวัสดีและสบายดีทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องพื้นบ้านชาแนล มื้อนี้บ่าวยอดเองมีเรื่องราวจะมานำเสนอเนาะ เรื่องราวของ เป็นการเดินทางของสามหนุ่มเนาะ ระหว่างบ่าวโบ้ บ่าวแจ๊บ บ่าวต้นเนาะ ซึ่งคลิปนี้ต้นฉบับก็คือบ่าวโบ้ โซล่า เสียงแคนลาว ถ้าหากว่าผู้ใดอยากเข้าไปติดตามและรับชมในการรีวิวถนนสวยๆ งามๆ ของประเทศไทย สามารถไปติดตามและรับชมกันได้ ซึ่งคลิปนี้บ่าวยอดกะได้ขออนุญาตเพิ่นเนาะ มารีวิวคือว่าความสวยงามของถนนคนย่างเนาะ ซึ่งว่าบ่าวยอดนี่แปลกใจว่าเฮ็ดแนวใดคือได้งามแท้ และก็มีลูกศรขีดงามๆ เนาะ ขนาดบ่าวต้นเองเนาะ เพิ่นยังงง และเพิ่นยังสงสัยว่า เอาเงินที่อยู่ไสมาสร้าง เพิ่นเว้าเนาะ อันนี้ก็เป็นคำถามของเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าเอาเงินที่ไสมาสร้าง เพิ่นว่าเนาะ มันคืองาม เบิ่งเพิ่นลูบพี่น้อง เบิ่งเพิ่นลูบเนาะ ก็ย้อนว่าความงาม ความตื่นเต้นที่เฮ็ดให้หนุ่มลาวสามคนนี้อดใจจะรีวิวบ่ได้พี่น้อง เบิ่งจะมีถนนขีด อันนี้บ่แม่นถนนที่แบบว่าให้ถ่ายวิวสวยงามเด้ อันนี้ถนนคนย่าง ถนนคนออกกำลังกายพี่น้อง ในต่างจังหวัดของประเทศไทยพี่น้อง ซึ่งบ่าวยอดได้ฟังแล้วก็ โอ้ ขนาดนี้เลยบ่เนาะ ซึ่งบ่าวยอดก็บ่ได้เคยไปที่แบบว่าทุกจังหวัดเนาะ เบิ่งพี่น้องความสวยงามเนาะ บ่มีขี้ดินเลยพี่น้อง บ่มีเปื้อนเด้ เป็นหยังจั่งว่าแบบว่าเพิ่นคือรักษาได้แบบซี้เนาะ เพิ่นคือรักษาได้แบบว่าบ่ให้เปื้อนเลยเนาะ เห็นบ่พี่น้อง บ่มีขี้ตมขี้ดิน เพราะว่าประเทศไทยนี่มันบ่มีโคลนตมเด้พี่น้องเด้อเนาะ ในถนนหรือว่าสถานที่ต่างๆ เนาะ เฮาจะเห็นพื้นดินนี่ยากเนาะ เพราะว่าส่วนหลายเพิ่นก็จะคอนกรีตพี่น้อง คอนกรีตแบบว่าตามถนนแบบซี้นะ ถ้าหากอยู่แบบว่าตัวเมืองคือซี้ว่าซั่นซะ อาจจะต่างจังหวัดอยู่ แต่ว่ายังอยู่ในตัวเมืองของต่างจังหวัดคือซี้เนาะ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຈະມີເສັ້ນເຫຼືອງໆ ແລ້ວກະເສັ້ນຂາວໆນີ້ ຖ້າຜູ້ໃດຮູ້ກະພິມຄອມເມັນບອກບ່າວຍອດແດ່ວ່າ ເສັ້ນເຫຼືອງໆນີ້ ແລ້ວກະອັນລູກສອນຂາວໆນີ້ ມັນແປວ່າຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເຮັດໄດ້ແບບວ່າງາມອີ່ຫຼີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດໄດ້ແບບວ່າງາມອີ່ຫຼີ. ເຊິ່ງບ່າວຍອດໄດ້ເຫັນແລ້ວກະ ຄວາມຕື່ນເຕັ້ນຂອງຄົນໃນຢູ່ຕົງນັ້ນພີ່ນ້ອງ ຂອງບ່າວຕົ້ນ ບ່າວໂບ້ ແລ້ວກະບ່າວແຈັບ ທີ່ໄດ້ໄປຖ່າຍຄວາມສວຍຄວາມງາມ ແລະ ຄວາມໂດດເດັ່ນໃນຕົງນັ້ນເນາະ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ບ່າວຍອດເອງກໍຈະນຳຄລິບເຫຼົ່ານີ້ເນາະ ເປັນບາງສ່ວນບາງຕອນທີ່ແບບວ່າເພິ່ນຣີວິວ ແລ້ວກະເພິ່ນໄດ້ສຳພາດກັນເນາະ ສັ້ນໆ ມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເນາະ ຈັກ 2-3 ນາທີ ແບບວ່າເພື່ອເປັນອັດຖະລົດເພີ່ມເຕີມເນາະ. ເຊິ່ງບ່າວຍອດເວົ້າກັບບ່າວຍອດກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນຕົງນັ້ນເນາະ ບ່າວຍອດກໍຈະມາຣີວິວຄ່າວໆ ແບບວ່າໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນະຄັບ.
ຢາກໃຫ້ຊວນບ່າວໂບ້ລອງໄປຂຶ້ນເບິ່ງອັນຕົງນັ້ນ.
ຂຶ້ນເບິ່ງຫຍັງບ່າວແຈັບ?
ຂຶ້ນເບິ່ງເຂົາເອີ້ນຫຍັງຫັ້ນ?
ສະກາຍວອກເດ້.
ສະກາຍວອກບໍ?
ຊິທັນຢູ່ບໍ່ນໍມື້ນີ້? ກ່ອນຊິໄປນີ້ພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງແລ້ວ ບ່າວແຈັບເຈົ້າຕະລຶງບໍ່ນີ້?
ຕະລຶງ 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 ບ່າວໂບ້. ໂອ້ ເພິ່ນເຮັດ
ນີ້ ນີ້ງາມ ແລະກະສະອາດເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເອົາເດີ ນີ້ຕ່າງຈັງຫວັດຂອງປະເທດໄທເດ້ນີ້ນະ ບໍ່ທຳມະດານີ້ ທຳມະດາສະເໝີເຫິງສະເໝີໃດນະຄັບ. ນີ້ແຫຼະຄືຄວາມເອົາໃຈໃສ່ເນຍຂອງຜູ້ບໍລິຫານເນຍ ສິ່ງທີ່ບ່າວໂບ້ເກີ່ນໄປກ່ອນໜ້າເນຍ ຜູ້ບໍລິຫານແຕກຕ່າງກັນ ຜົນງານຍ່ອມແຕກຕ່າງກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອ້າວ ມາພົບພໍ້ປາດຜູ້ໜຶ່ງອີກແລ້ວ ສຳບາຍດີ. ໂອ້ ຖາມຄວາມຮູ້ສຶກໃນໃຈແດ່ ຕ່າງຈັງຫວັດເດ້ນີ້.
ຕ່າງຈັງຫວັດ ແຕ່ກ່ອນບ່າວຕົ້ນກໍຄິດວ່າຈັງຫວັດການຈະນະບູລີເປັນຈັງຫວັດນ້ອຍໆໃດ ບັດມາເຫັນແລ້ວ ປ້າ ທຸກຄົນ ນີ້ໆໆ ບ່າວຕົ້ນ ບ່າວໂບ້ ນີ້ ນີ້ ເພິ່ນເອົາເງິນມາໃສ່ສ້າງກະເດກະດອກ ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ຄົນແລ່ນ ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ຄົນອອກກຳລັງກາຍໄດ້ນີ້ ຊື້ແບບວ່າຊື້ສຸຂະພາບໃຫ້ປະຊາຊົນໄດ້ນີ້ ເຮັດຕອບແທນໃຫ້ປະຊາຊົນ ຫຼັງຈາກໄດ້ເງິນແບບວ່າ ເງິນອີ່ຫຍັງ ເງິນດິຈິຕອນ
ເງິນ 10,000 ບາດ.
ເງິນ 10,000 ບາດແລ້ວທຸກຄົນ ລັດຖະບານເພິ່ນຍັງມອບອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ປະຊາຊົນເພື່ອມີສຸຂະພາບທີ່ດີໄດ້ນີ້. ເງິນທຸກບາດທຸກສະຕາງທີ່ປະຊາຊົນຄົນໄທເພິ່ນເສຍພາສີໄປ ເພິ່ນກໍໄດ້ຄືນມານີ້ທຸກຄົນ ໄດ້ຄືນມາ ພັດທະນາປະເທດ ພັດທະນາປະເທດທຸກຄົນ ເບິ່ງເອົາເນາະ.
ເຫັນທີແລກກໍນຶກວ່າທາງລົດແນ່ອ້າຍ ມີທາງໄປແລ້ວກໍທາງກັບ ມີລູກສອນ.
ຜູ້ໃດເຮັດນີ້ ກົມໂຍທາທິການ ແລະ ຜັງເມືອງ ນີ້ທຸກຄົນ ເພິ່ນເຮັດນີ້ ບໍ່ແມ່ນອັນນີ້ເດ້ທຸກຄົນ ປ້າໂຕເນາະ.
ອິດສາບໍ່?
ອິດສາໄດ໋ທຸກຄົນ ເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງແດ່ ຈະບໍ່ອິດສາບໍ່ທຸກຄົນ? ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້? ທາງຫຍັງ? ທາງຄົນຍ່າງ.
ເອົ້າ
ຍ່າງທາງນີ້
ຍ້ອນກັນເດ້ອ້າຍ ຄົນລະຟາກຝັ່ງ.
ໂອ້ ຄົນລະຟາກຝັ່ງ
ແບ່ງເຂດກັນນີ້
ທຸກຄົນ.
ປານນັ້ນພຸ້ນເດ້ອ້າຍ.
ນີ້ເບິ່ງເດີ ເທິງໆ ບ່າວໂບ້ ເທິງ ງາມອີ່ຫຼີໃດ໋ ເບິ່ງແດ່. ແຕ່ກ່ອນບາງຄົນອາດຊິເຂົ້າໃຈວ່າຈະເລີນແຕ່ຢູ່ໃນກຸງເທບມະຫານະຄອນ ແຕ່ອັນນີ້ຕ່າງຈັງຫວັດເດ້ນີ້ ຕິດກັບຊາຍແດນພະມ້າເດ້ນີ້.
ໂອ້
ກໍຍັງສຸດຍອດຂະໜາດນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ມີຮອດສະກາຍວອກພຸ້ນ.
ປາໂທ້
ຝັ່ງນັ້ນມີການແຂ່ງລົດ.
ໂອ້
ນີ້ແຫຼະ ແບບວ່າເຮັດໃຫ້ຈັງຫວັດນ້ອຍໆ ກໍສ້າງສິ່ງດຶງດູດ ສ້າງສະເໜ່ໃຫ້ຄົນຢາກມາທ່ຽວ. ນ້ຳໃນຍາມແລ້ງແຫ້ງບໍ່?
ໃສເພິ່ນ ນ້ຳບໍ່? ບໍ່ແຫ້ງນີ້ອ້າຍ ນີ້ຕະຫຼອດປີເລີຍ.
ເປັນແບບນີ້ຕະຫຼອດ. ເພິ່ນມີເຂື່ອນກັ້ນໄວ້ບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ແມ່ນອ້າຍ ມີເຂື່ອນກັ້ນ ແລະມີນ້ຳຈາກທຳມະຊາດພູເຂົາເດ້ໄຫຼມາ ແມ່ນ້ຳແຄວນ້ອຍແຄວໃຫຍ່ໄຫຼ.
ນີ້ ສັງເກດສາມັນສຳນຶກຂອງຄົນໄທ.
ໃສອ້າຍ?
ແບບວ່ານ້ຳຢູ່ໃນເທດສະບານ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີຖົງພລາສຕິກ ນ້ຳບໍ່ເສຍ ເຂົ້າໃຈບໍ່? ນີ້ຄືບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເຮັດໄດ້ງ່າຍໆໄດ໋ ຕ້ອງມາຈາກຈິດໃຕ້ສຳນຶກຈິງໆໄດ໋ ຍັງແບບວ່າມີນ້ຳໃສແບບນີ້ໄດ້ເດ້. ບາງປະເທດນີ້ຂະຫຍະເຕັມເດ້ນີ້ ເນົ່າເໝັນເດ້ນີ້ ບາງປະເທດ.
ໃສເພິ່ນວ່າຈະເລີນແຕ່ກຸງເທບອ້າຍ?
ຮະ?
ໃສເພິ່ນວ່າຈະເລີນແຕ່ກຸງເທບ ຕ່າງຈັງຫວັດຄືບໍ່ເຫັນຈະເລີນວ່າຊັ້ນ.
77 ຈັງຫວັດຢູ່ໃນປະເທດໄທນີ້ ປະເທດໃດ ຈັງຫວັດໃດບໍ່ຈະເລີນ ຖ່າຍຮູບມາໃຫ້ບ່າວຕົ້ນເບິ່ງເນາະ. ອັນນີ້ຂະໜາດຈັງຫວັດນ້ອຍໆເດ້ ການຈະນະບູລີເດ້ ຍັງເປັນຂະໜາດນີ້. ເບິ່ງແດ່ທຸກຄົນ ເບິ່ງແດ່ ໄປທາງໃດເຮົາບັດນີ້? ຈ້າ
ອຸ້ຍ ອ້າຍ.